ทาดา กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูเองนะลูกในรายวิชาคณิตศาสตร์ นะคะพบกันอีกแล้วเมื่อวานเราเรียนอะไรไปลูกจำได้ไหม ก็คือเราเรียนสมบัติของจำนวนเต็มไปใช่ไหมคะในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวก และการ ลบของจำนวนเต็ม มีแบบไหนบ้างอ่ะครูเล่าคร่าวๆให้ฟังก็แล้วกันนะคะมีการบวกจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มด้วยกันเองจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกบวกจำนวนเต็มบวก กับจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบแล้วจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มบวกอันนี้คือการบวก ต่อไปการลบก็เหมือนกันการลบมีอะไรบ้างจำนวนเต็มบวกลบด้วยจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกลบด้วยจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบลบด้วยจำนวนเต็มบวกแล้วก็มี จำนวน เต็มลบ ก็มีสามอันเหมือนกันนะคะครบแล้วเห็นไหมจำนวนเต็มบวกลบลบจำนวนลบลบบวกก็สลับไปสลับมาตามนี้นะคะอ่ะก่อนที่จะไปเรียนเนื้อหาเรามาเฉลยแบบทดสอบก่อนให้เพื่อนที่ยังไม่ทำไปทำมาเมื่อวานครูแอบไปดูมาเล็กน้อยนะคะไอ้ข้อที่สองเนี่ยข้อนี้ไม่ค่อยมีคนผิดกันหรอกแต่ข้อที่สองมีคนผิดกันค่อนข้างเยอะครูให้เขียนลงไปใน สัญลักษณ์นะคะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกรอกลงไปในนั้นเลยนะลูกหนูไม่ต้องไปเขียนข้างล่างมันนะคะ อันนี้ศูนย์บวกด้วยลบยี่สิบสามเนื่องจากเอกลักษณ์ของศูนย์คืออะไรลูกถ้าศูนย์บวกกับจำนวนใดมันจะได้จำนวนนั้นใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้ก็เลยได้ลบ ยี่สิบสามเหมือนเดิม เก้าลบเก้าลบศูนย์อ่ะลบศูนย์มีอะไรขึ้นไหมไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้เท่าเดิม ศูนย์ไปคูณกับจำนวนอะไรก็แล้วแต่มันก็จะกลายเป็น ศูนย์ใช่ไหมคะลูกต่อไปมีอะไรอีก ศูนย์ ถูกหารด้วยจำนวนเต็มจำนวนหนึ่งก็กลายเป็น ศูนย์ นั่นเองนะคะ เมื่อกี้มันดีเลยไปนิดนึงครูแก้ไขกันนะคะอ่ะทีนี้หนึ่งคูณอะไรล่ะลูกหนึ่งไปคูณกับตัวเลขใดๆก็แล้วแต่มันก็จะกลายเป็นจำนวนนั้นนะคะลบสิบเอ็ด อ่าจำนวนเต็มหารด้วยหนึ่งก็เหลืออะไรลูก ได้จำนวนเดิม หนึ่งคูณ a กำลังหก หนึ่งคูณอะไรก็ได้จำนวนนั้นนะคะ a คูณ b หารด้วยหนึ่งก็คือถ้าเอาหนึ่งไปหารจำนวนอะไรมันก็เหลือ a คูณ b เหมือนเดิมนั่นเองจบและอันนี้คือข้อที่หนึ่งมาดูข้อที่สองครูให้ใส่ลงไปในสัญลักษณ์นี้เลยนะคะอ่ะ ก็คือ ข้อที่หนึ่งใช้สมบัติสลับที่ใช่ไหมคะมันมีสิบสามเหมือนกันดังนั้นสลับก็เลยกลายเป็นข้างนี้มีสิบสามแล้วเหลืออะไรเหลือลบยี่สิบห้าใส่ลบยี่สิบห้าไปใน ช่องว่างให้ถูกต้องนะคะอันนี้ก็ใช้สมบัติสลับที่ของการคูณมีลบห้าเหมือนกันทั้งสองฝั่งขาดอะไรฝั่งนี้ ขาด เจ็ดนั่นเอง ต่อไปอีกอันนึงใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่เห็นไหมคะว่ามันมีตัวเลขเหมือนกันสอง สามอ่ะสองบวกลบสามแสดงว่าในอันนี้ก็คือ หก อันนี้ก็เปลี่ยนหมู่การคูณมีเจ็ดกับลบสี่เหมือนกันทั้งสองข้างเหลือ แปดนั่นเอง อ่ะ ทำยังไงดี ก็มันมีก็ใช้สมบัติสลับที่ของการบวกว่าอันนี้ก็คืออะไรคะตรงนี้คือ ในวงเล็บคือลบสอง ใน อันนี้ก็คืออะไรคะถ้ามันเขียนไม่พอใช่ไหมเขียนตัวเล็กๆมองไม่เห็นอีก กลัวครูมองไม่เห็นก็ เขียนข้างๆก็ได้อนุญาตนะคะลบห้าอันนี้คือลบห้า ต่อไปอันนี้ก็ใช้อะไรคะลูกมันมี สามสองเป็นตัวร่วมเขาเรียกว่าเปลี่ยนหมู่สลับการคูณใช่ไหมแสดงว่าฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือขาดด้วยลบเจ็ด ขวามือขาดอะไรลูก มือขาดลบสี่ใช่ไหมคะ คูณไปอ่ะมองไม่เห็นเขียนไว้ข้างล่างก็ได้ลูก ก็คือลบสี่ ตัวนี้ ต่อไปข้อเจ็ดทำยังไงดี ก็คือใช้สมบัติการแจกแจงนะลูกเห็นไหมมันมีแปดเหมือนกันแปดคูณสิบเอ็ดแสดงว่าตรงนี้คือแปด ตรงนี้คือ ลบห้านั่นเอง อ่า ข้อแปดข้อนี้ก็ใช้สมบัติการแจกแจงตัวนี้ในสามเหลี่ยมคือเลขสี่ในสี่เหลี่ยมคือลบเจ็ดนะคะ ข้อเก้ามีเพื่อนบอกว่างงอ่าข้อเก้าเราก็ต้องไปหาก่อน อันนี้ได้ลบสิบหกตัวนี้ได้ลบสี่สองอันนี้รวมกันกลายเป็นลบยี่สิบ ใช่ไหม ทำอะไรดี ตัวนี้ถึงจะบวกกันแล้วได้เท่ากับฝั่งนี้นะคะ ก็คืออ่าเอาอะไรมาคูณสาม ถ้าครูเอาหนึ่งคูณมันได้สิบสาม ก็ไม่ได้อีกเอาสองคูณมันได้อะไรฝั่งคูณสิบสามได้ยี่สิบหกอ้าวมีแนวโน้มเป็นไปได้ถ้าเอาสองคูณฝั่งนี้แต่ว่าเครื่องหมายมันเป็นลบเอาลบมาด้วยนะคะ มันจะได้เท่ากันข้อนี้ได้ลบสองในวงในไอตัวสามเหลี่ยมก็คือลบสองเหมือนกันนั่นเอง ข้อที่สิบก็ใช้สมบัติ การอะไรเนี่ย เปลี่ยนหมู่เหมือนกันนะคะขาดเลขอะไรเลขห้า ฝั่งนี้ขาดลบสี่อ่ะเขียนไม่พอหนูก็เขียนไว้ข้างๆก็ได้จบแล้วเรียบร้อยอันนี้คือสำหรับแบบฝึกหัด ที่ใบงานที่ครูให้ไปนะคะ เรื่อง การใช้สมบัติของจำนวนเต็มมามาต่อเรื่องของเราดีกว่า มันก็คือ การบวกและก็การลบจำนวนเต็มครูพูดให้ฟังไปแล้วเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ บอกว่า ถ้าเราจะบวกจำนวนเต็ม ถ้าอันที่หนึ่งกรณีที่หนึ่งครูบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก ถ้าบวกจำนวนเต็มบวกให้เอา ง่ายๆเลยลูก เหมือนบวกเลขที่เราเคยเรียนมาแล้วตอนประถม เอาค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกัน แล้วผลลัพธ์จะได้เป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือดูซิสิบบวกสิบสองเนี่ยได้เท่าไหร่ อันนี้คือจากนิยามก็คือว่าค่าสมบูรณ์ของสิบคืออะไรลูก ก็คือสิบ ค่าสมบูรณ์ของสิบสองก็คือสิบสอง เอามาบวกกันบวกสิบสองก็ได้เป็นยี่สิบสอง เช่น อันนี้บวกง่ายเลยเนาะจำนวนเต็มบวกบวกจำนวนเต็มบวกหนูไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ เก้าร้อยบวก แปดร้อยอ่ะหนูก็บวกไปธรรมดาเอาค่าสมบูรณ์ของมันมามันได้อะไรเอ่ย ถ้าเอาตามนิยามก็คือเอาค่าสมบูรณ์ของเก้าร้อยมาบวกกับค่าสมบูรณ์ของอะไรคะ แปดร้อยใช่ไหมหนูก็ถอดมาได้มันก็ได้ค่าเหมือนเดิม คือเก้าร้อยบวกแปดร้อยเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยนั่นเองนะคะก็บวกด้วยจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกนะคะอันนี้คือบวกบวกกับบวกไม่ยากก็คือบวกเลขธรรมดาเลยต่อไปอันที่สอง อันที่สองนี้ก็คือจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบอันนี้ก็ไม่ยากลูกลบกับลบทำยังไง ให้เอาค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกันก่อนเช่นครูมี อันนี้มันเป็นสามขั้นใช่ไหมอาจจะยากไปครูมีเอาลบ ห้าบวกด้วยลบสามแล้วกันได้เท่าไหร่ให้เอาค่าสมบูรณ์มาก่อนค่าสมบูรณ์ของลบห้าอาจเขียนทดไว้ครูบอกไปแล้วในเมื่อวานนะที่เราเรียนกันไปก็คือค่าสมบูรณ์ค่าบวกกันปุ๊บเอ้ยค่าสมบูรณ์ถอดมา มีค่าเป็นบวกเสมอค่าสมบูรณ์มันคือห้า ค่าสมบูรณ์ของสามของลบสามก็คือสาม เอาห้าบวกสามได้เท่าไหร่ก่อนอันดับแรก ค่าสมบูรณ์ของมันมาบวกกันห้าบวกสาม ห้าบวกสามก็เลยได้แปดแต่ว่าเขาบอกว่าผลลัพธ์ของมันจะติดลบเห็นไหมเอาลบมาใส่ด้วยก็เรียบร้อยแล้วอันนี้คือบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะเหมือนตัวอย่างของเขาอ่านโทษทีมันขยับเหมือนตัวอย่างของเขาที่เขาให้มามีลบแปดบวกกับลบสี่สิบหกบวกกับลบเจ็ดสิบห้าเราก็เอาค่าสมบูรณ์ของมันก็คือถ้า ดูจากนิยามแล้วอาจจะงง ง่ายๆเลยลูกให้เอาตัวเลข ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันนะลูกเอาตัวเลขที่อยู่ข้างในในวงเล็บเนี่ยมาบวกกันให้เรียบร้อยก่อนเสร็จแล้วปุ๊บไปดูที่เครื่องหมายนี้ มันลบเหมือนกันหมดใช่ไหมเครื่องหมายลบเหมือนกันหมดหนูบวกเสร็จแล้วแล้วหนูใส่เครื่องหมายลบเข้าไปจบ เช่นเอาอีกตัวอย่างหนึ่งลบเจ็ด บวกลบห้า ได้เท่าไหร่เอาตัวเลขข้างในบวกกันก่อนเจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่ลูกสิบสองแต่ทีนี้มาดูเครื่องหมายมันลบเหมือนกันทั้งคู่ก็กลายเป็นลบสิบสองนั่นเองอีกครั้งหนึ่งนะ ลบเก้าบวกด้วยลบหก เอาตัวเลขข้างในเก้าบวกหกได้เท่าไหร่ลูกสิบห้าใช่ไหมคะเก้าบวกหกได้สิบห้าดังนั้นมันมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าทั้งคู่ก็กลายเป็นลบ สิบห้านั่นเองอันนี้คือการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนั่นเองนะคะอันที่สามถ้าคุณครู บวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบล่ะ ง่ายๆเลยลูกเครื่องหมายต่างกัน ให้เอาค่าสมบูรณ์ตัวที่มากกว่า มาลบค่าสมบูรณ์ของตัวน้อยง่ายๆให้ดูตัวนี้ ครูจะอธิบายง่ายๆหนูดูก่อนเครื่องหมายต่างกัน ให้เอาตัวมากลบตัวน้อยครูได้สิบสามลบเก้า มันได้เท่าไหร่เอ่ยสิบสามลบเก้า ออกมาก่อนเอาสิบสามมาลบเก้าได้ได้เท่าไหร่คะ ได้สี่แต่ทีนี้แล้วเราจะตอบยังไงล่ะเครื่องหมายมันจะกลายเป็นบวกหรือเป็นลบคำตอบสุดท้ายใช่ไหมให้มาดูที่ตัวนี้ ถ้าเครื่องหมาย อยู่ เช่นจำนวนเต็มลบไอจำนวนเต็มลบเนี่ยเครื่องหมายมันเป็นลบใช่ไหมลูกแล้วตัวตัวเลขมันมาก คำตอบสุดท้ายจะตามเครื่องหมายของตัวเลขที่มันมาก นะคะดูเช่น อันนี้ ระหว่างลบสิบสามกับอ่าระหว่างสิบสามกับเก้าตัวเลขใดมากกว่ากัน สิบสามมากกว่าใช่ไหมแสดงว่าอำนาจมันจะอยู่ที่ตัวสิบสาม สิบสามมีเครื่องหมายเป็นอะไรลูกสิบสามมีเครื่องหมายเป็นลบแสดงว่าคำตอบสุดท้ายก็คือได้ ลบสี่นั่นเองเห็นไหม อ่ะอีกครั้งหนึ่ง ถ้าครูมี ลบยี่สิบ บวกด้วย ห้า สิบสอง เขาบอกว่าให้ทำยังไงนะลูกให้เอา เฉพาะตัวเลขเอาตัวเลขมาลบกันก่อนเอาตัวเลขมาลบกันก่อนถ้าเครื่องหมายตรงข้ามให้เอาตัวเลขมาลบกันก่อนห้าสิบสองลบกับ ยี่สิบเหลือเท่าไหร่ห้าสิบสองตั้งทดข้างๆห้าสิบสองลบยี่สิบอ่ะทดเหลือสองอ่ะสามได้สามสิบสองทีนี้มาดูกันลูกระหว่างยี่สิบกับห้าสิบสองตัวไหนมันมากกว่ากันตัวเลขเรายังไม่ดูเครื่องหมายนะอันนี้ตัวไหนมันมากกว่ากันก็คือห้าสิบสองมันมากกว่าแสดงว่าแล้วไปดูที่เครื่องหมายไอตัวห้าสิบสองมีเครื่องหมายบวกข้างหน้าแสดงว่าอำนาจก็คืออยู่ที่เครื่องหมายบวก คำตอบสุดท้ายของมันก็เลยตอบบวกนั่นเองอ่ะดูอีกซิเพื่อความเข้าใจอีก แปดสิบห้า บวกด้วยลบ เก้า อ่ะ ทีนี้เครื่องหมายก็ยังต่างกันอยู่ใช่ไหมลูกทำยังไงเหมือนเดิมเอาเฉพาะตัวเลขมาลบกันก่อนถ้าเครื่องหมายมันต่างกันแปดสิบห้าลบเก้าได้เท่าไหร่ลูกแปดสิบห้าลบเก้าคิดซิคิดซิติ๊กตอกติ๊กตอกก็ได้ เจ็ดสิบหกเขียนไว้ก่อนเจ็ดสิบหก แต่มาดูซิ เครื่องหมายไอตัวเลขที่แปดสิบห้ากับเก้าอะไรมากกว่ากัน ตัวเลขไหน แปดสิบห้ามันมากกว่าเก้า แสดงว่าเครื่องหมายคำตอบสุดท้ายก็ยังเป็นบวกอยู่นั่นเองนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่ง ครูมีลบสี่ อ่ะไม่เอาลบสี่ดีกว่าเอาลบเยอะๆดีกว่าลบห้าพัน บวก เก้า ร้อยเก้าสิบเก้า แบบนี้ทำยังไงดี ก็ให้เอาตัวเลขมาก่อนเอาเฉพาะตัวเลขใช่ไหมคะถ้าเครื่องหมายต่างกันมาบวกกันเอาตัวเลขมาลบกันก่อนตัวเลขมากตั้งตัวเลขน้อยเป็นตัวลบนะคะก็คือเอาห้าพัน ลบด้วยเก้าเก้าเก้า อ่าเหลือ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่พันหนึ่งแต่ทีนี้ให้มาดูที่ว่า ไอ้สองตัวเลขนี้ ระหว่าง ห้าพัน กับ เก้าเก้าเก้า ตัวเลขไหนมากกว่ากันนะก็คือ ห้าพัน แล้ว ห้าพัน มันมีเครื่องหมายอะไรอยู่ข้างหน้า มีลบแสดงว่าคำตอบมันก็จะติดลบนั่นเอง ย้ำอีกครั้งหนึ่งการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ บวกเข้าด้วยกัน ถ้าเครื่องหมายมันไม่เหมือนกันทำยังไงคะลูกเครื่องหมายไม่เหมือนกัน ให้เอาตัวเลขมากมาลบตัวเลขน้อยก่อนยังไม่คิดเครื่องหมายนะเอาตัวเลขมากมาลบตัวเลขน้อยและคำตอบสุดท้ายเครื่องหมายจะเป็นไปตามตัวเลขที่มากถ้าอ่าอย่างเช่นตัวอย่างแรกของครูตัวนี้ ตัวเลขมากของครูคือห้าสิบสองคำตอบสุดท้ายเครื่องหมายห้าสิบสองเป็นบวกใช่ไหมคำตอบสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นบวกเหมือนกัน แต่มาดูตัวอย่างที่สามอันนี้ ตัวเลขมากของครูมันเป็นอะไร ห้าพัน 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 มีเครื่องหมายเป็นลบคำตอบสุดท้ายก็คือติดลบนั่นเองโอเคไหมคะสำหรับการบวก ทีนี้ อันนี้ก็ให้ลองไปทำเองเดี๋ยวครูจะทำให้ดูข้อหนึ่งนะคะตัวอย่างหนึ่งข้อเช่นครูมีสามสิบห้าบวกด้วยลบสิบแปดครูบอกว่าอะไรถ้าเครื่องหมายมันต่างกันให้เอาตัวเลขมาทำอะไรกันก่อนลูกเอาตัวเลขตัวที่มากมาลบ ก็คือได้สามสิบห้าลบสิบแปด มันก็จะได้สิบเจ็ดเขียนไว้ก่อน สิบเจ็ด แต่ทีนี้ ตอบได้เลยไหมยังไปดูก่อนซิว่าไอตัวเลข สามสิบห้ากับสิบแปดเนี่ย ตัวไหนมากกว่ากันนะเมื่อกี้บอกไปแล้วก็สามสิบห้าแล้วสามสิบห้ามันมีอะไรมันมีเครื่องหมายบวกแสดงว่ามันก็ตอบเป็นบวกอย่างข้อสองอ่ะทำให้แถมอีกข้อหนึ่ง เครื่องหมายต่างกันใช่ไหมบวกลบยี่สิบเอ็ดบวกกับเก้าทำยังไงดีก็เอาตัวยี่สิบเอ็ดตั้งลบด้วยเก้าก็เหลือ สิบสอง สิบสองใช่ไหมลูกแต่ว่าตอบเลยได้ไหมตอบเลยไม่ได้มาดูก่อนสิไอตัวเลขมากยี่สิบเอ็ดมันมีเครื่องหมายเป็นอะไรเครื่องหมายเป็นลบดังนั้นคำตอบก็ต้องติดลบตาม เรียบร้อยแล้วลูกอันนี้คือสำหรับการบวกจำนวนเต็มมีสามกรณี คือจำนวนเต็มบวกบวกจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบต่อไปมาดู การลบจำนวนเต็มลบเหมือนเดิมเลยลูกโอ้ครูขออนุญาตขยับนิดนึงเน็ตกินนะคะ อ่าการลบจำนวนเต็มลบนี้ทำยังไง ก็คือ ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะคะก็ให้เอา คือถ้าลบเนี่ยเขาจะเรียกว่าเอาบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้าม นั่นเอง ถ้า เอ บี เป็นจำนวนใดๆ A ลบ B เท่ากับ A บวกด้วยลบ B เช่นครูมีแปดลบสองแสดงว่ามันเท่ากับแปดบวกด้วยลบสองเมื่อกี้การบวกจำนวนเต็มบวกเราทำยังไงคะลูก บวกจำนวนเต็มบวกถ้ามัน บวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบถ้ามันเครื่องหมายต่างกันเห็นไหมให้เอาตัวเลขเอาเฉพาะตัวเลขมาทำอะไรกันก่อน มาลบกันก่อนใช่ไหมลูก ก็ได้อะไรคะ ก็ได้หกแต่ทีนี้แปดกับสองอะไรมากกว่ากันแปดมากกว่าเครื่องหมายก็จะเป็นไปตามตัวมาก เหมือนกันไอ้ตัวนี้แปด ลบลบสอง ก็คือบวกด้วยจำนวนตรงข้ามใช่ไหมก็คือกลายเป็นแปดบวกด้วย ลบสองเนี่ยจำนวนตรงข้ามคืออะไรลูกก็คือสองนั่นเองนะคะอย่าลืมนะ ถ้าเอาจำนวนใดมาลบกันแปดลบหนึ่งเท่ากับเอาแปดบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของหนึ่งก็คืออะไรลูกลบหนึ่งก็ใช้สมบัติการบวกเมื่อกี้นี้ที่ครูสอนมา เช่นเดียวกันถ้าแปดลบด้วยลบหนึ่งอ่าก็คือแปดบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของลบหนึ่งจำนวนตรงข้ามของลบหนึ่งคืออะไรคือหนึ่ง นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไม เวลาหนูท่องหนูบอกว่าลบลบเป็นบวกอ่าเห็นไหม บางคนทำผิดมา ทำผิดมานะคะลบลบเป็นบวกมันมาจากที่มาอันนี้แหละลูกก็คือ การลบก็คือจริงๆมันไม่มีนิยามนะคะมันคือการบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้าม ครูทำให้ดูอีกอันนึงถ้าครูมีลบแปดแบบนี้ถ้าหนูจำว่าลบลบเป็นบวกเนี่ยข้อสี่เนี่ยควรระวังเลย ข้อสามก่อนก็ได้อะลบแปดลบสองแปลว่าอะไร ก็คือครูมีลบแปดบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้ามของสองจำนวนตรงข้ามของสองคืออะไรคือลบสองและเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่า ถ้าการบวกจำนวนเต็มที่มันมีเครื่องหมายเหมือนกันทำยังไงลูกจำนวนเต็มที่มีเครื่องหมายเหมือนกัน อ่าแปดกับสองเครื่องหมายมันเหมือนกันใช่ไหมให้เอาตัวเลขมาบวกกันก่อนเลยแปดบวกสองได้อะไรลูกได้สิบเครื่องหมายเหมือนกันเครื่องหมายมันคืออะไรเครื่องหมายลบทั้งคู่ก็ตอบเป็นลบสิบดังนั้นระวังถ้าหนูลบลบเป็นบวกอ่าบางทีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็ลบ ลบเหมือนกันเลยทั้งคู่และหนูจับมาบวกกันคือผิดเลย นะจำไว้ว่าการลบ ก็คือการบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้ามนะคะข้อที่สี่ ครูมีลบแปดลบด้วยลบสองแสดงว่าครูเอาลบแปดบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้ามของลบสองจำนวนตรงข้ามของลบสองคืออะไรคือสองนั่นเอง ใช่ไหมคะแล้วทีนี้หนูบวกกันได้ไหมได้แล้วเพราะอะไรลูกถ้าเครื่องหมายต่างกันทำยังไงให้เอาตัวเลขมากลบตัวเลขน้อยแล้วมาดูว่า เครื่องหมายของคำตอบสุดท้ายจะเป็นไปตามอะไรคะเป็นไปตามตัวเลขที่มันมากแปดลบสองได้หกแล้วทีนี้ เครื่องหมายของตัวเลขมากก็คือแปดใช่ไหมเครื่องหมายของแปดเป็นลบคำตอบสุดท้ายก็เลยติดลบไป นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวครูยกตัวอย่างอีกอันนึงอ่าเราถ้าครูมีสิบห้าลบเก้าอ่ะได้อะไรลูกสิบห้าลบเก้าก็คือเอาสิบห้าบวกด้วยจำนวนตรงข้ามก็คือ ลบเก้าใช่ไหมแต่จริงๆถ้ามันเป็นจำนวนเต็มบวกลบกับจำนวนเต็มบวกอ่ะ ไม่มีปัญหาหนูลบเลขปกติได้แต่หนูจะไปติดปัญหาตรงที่ ถ้าครูมีจำนวนเต็มลบอย่างเงี้ยลบ แปดสิบ ลบด้วย ลบ ห้า ทำยังไง บอกไปแล้วนะคะว่า ถ้า การลบเนี่ยหมายความว่าบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้ามใช่ไหมลบอยู่ตรงข้างนอกวงเล็บนะ จำนวนตรงข้ามของลบห้าคืออะไรก็คือห้าเครื่องหมาย ต่างกันให้เอาตัวเลขมากมาลบตัวเลขน้อยก็คือแปดสิบห้าลบ ห้าได้เท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบห้านั่นเองพอลบได้ดังนี้แล้วทำอะไรไปดูซิไอ้ตัวเลขมากก็คือมีเครื่องหมายลบก็ตอบติดลบนั่นเองง่ายไหม ง่าย ข้อนี้ก็ให้ลองไปทำดูนะคะตามนี้อ่ะลบสามลบห้าทำไงก็คือจัดรูปก่อนมันคือลบสามบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของห้าคืออะไรลูกก็คือลบห้าอ่ะเครื่องหมายเหมือนกันและจำนวนเต็มลบบวกจำนวนเต็มลบก็คือเอาตัวเลขข้างในมาบวกกันแล้วก็มีเครื่องหมายติดลบนั่นเองลองไปทำมานะคะเดี๋ยวครูก็จะมาเฉลยให้อีกใน วันต่อไปนะคะ โอเคอันนี้คือ การบวกและการลบ จำนวนเต็มนั่นเองย้ำอีกครั้งหนึ่ง ย้ำอีกครั้งหนึ่งอ่ะทบทวน การบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวกก็คือบวกกันได้เลยไม่มีปัญหา ถ้าการบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบให้ทำอะไรกันลูกเอาตัวเลขข้างในมันมาบวกกันแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบเป็นคำตอบสุดท้าย ถ้าจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบล่ะทำยังไงให้เอาตัวเลขมากลบตัวเลขน้อยแล้วเครื่องหมายคำตอบสุดท้ายจะเป็นไปตามตัวเลขที่มากถ้าตัวเลขมากมีเครื่องหมายเป็นบวกคำตอบสุดท้ายก็จะกลายเป็นบวกตัวเลขมากมีเครื่องหมายเป็นลบคำตอบสุดท้ายก็จะกลายเป็นลบนั่นเองส่วนการลบจำนวนเต็มก็คือการบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้าม ถ้าครูมีห้า ลบด้วย ลบสามแบบนี้หมายความว่าอะไรดูหมายความว่าห้าบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้ามของลบสามจำนวนตรงข้ามของลบสามคืออะไรก็คือสามนั่นเองมันก็เลยกลายเป็นห้าบวกสามเท่ากับแปด ที่หนูท่องท่องกันมาลบลบเป็นบวกนั่นแหละนะคะคือที่มาตามนี้แต่ที่ครูให้ควรระวังคือว่า ถ้าหนูเจออย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ใช่ไหมข้อสามกับข้อสี่เนี่ย แปดก็มีเครื่องหมายเป็นลบสองก็มีเครื่องหมายเป็นลบถ้าเพื่อนท่องมาลบลบเป็นบวกอ่าบวกกันทันทีนี่คือผิดเลยนะคะต้องทำยังไงก่อนก็คือลบแปดบวกเข้าด้วยจำนวนตรงข้ามของลบสองนั่นเอง อ่าโอเคไหมจำนวนตรงข้ามของสองลบแปดบวกเข้าจำนวนตรงข้ามของสองก็เครื่องหมายลบเหมือนกันก็เลยตอบจบแล้วนะคะแล้วก็กลับมาพบไว้มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอวิดีโอหน้าหรืออาจจะเป็น meeting ก็ได้ แล้วแต่ครูสะดวกเองนะคะเดี๋ยวครูจะมาแจ้งอีกทีเหมือนกับที่ครูแจ้งไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปทำอย่าลืมทำโจทย์นะคะมีแค่นี้มีไม่กี่ข้อนี่มีบวกกับลบแค่นั้นง่ายนิดเดียว โอเคค่ะไปละลูก